ขายของออนไลน์แล้วมานั่งเครียดว่าวันนี้กูยังไม่ไลฟ์เลยกูจะไลฟ์อะไรดีวะกูขึ้นไลฟ์ไม่ได้สักทีนู่นนี่นั่นไม่มีข้ออ้างค่ะ ทุกอย่างจะไม่ใช่ข้ออ้างอีกต่อไปทำทุกอย่างให้เป็นครอบครัวเหมือนครูเมื่อกี้อะครูบอกว่าครูจะขึ้นเที่ยงครึ่งแต่ลูกๆครูขึ้นตอนเที่ยงลูกๆครูขึ้นอยู่ครูไม่ซีเรียสเลยค่ะครูก็นั่งหัวเราะไปดูไลฟ์ลูกครูไปครูก็มีความสุขไปเพราะทุกอย่างครูคิดว่ามันเป็นบ้านของครู ลูกครูกำลังไลฟ์อ้าครูก็ไปเชียร์ลูกครูทุกกลุ่มเลย ครูไม่ได้ซีเรียสเลยว่ากูจะขึ้นนะกูจะขึ้นนะเพียงแต่ครูอยากแจ้งลูกครูว่าเออครูขึ้นเวลานี้นะ เหมือนการเตรียมตัว แต่ครูซีเรียสไหมครูไม่ซีเรียสเลย เพราะความสบายของครูค่ะมันสร้างเงินได้จริง แล้วครูก็เห็นภาพมันชัดเจนว่านพเก้าไปสู่ระดับโลกครูเห็นภาพมันชัดมากจนจนภาพนั้นมันเป็นภาพจริงไปแล้ว ครูเคยเห็นภาพที่มันที่หลายคนบอกว่ามันเกิดขึ้นได้ยากมากก็คือครูเคยเห็นภาพเกาหลีกับญี่ปุ่นนะคะนำสินค้าของครูค่ะไปกระจายทั่วประเทศ ซึ่งถ้าครูพูดให้ใครฟังทุกคนก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะประเทศต่างๆเหล่านี้ค่ะสินค้าที่เป็นสมุนไพรเข้ายากที่สุด เข้ายากมาก เพราะว่าเขาเป็นเมืองของชา แล้วไม่ใช่แค่ชา สมุนไพรจะเข้ายากมากเพราะถูกตรวจสอบหนักมาก แม้กระทั่งประเทศยุโรป ครูฝันไกลว่าสินค้าครูจะไปกระจายอยู่ทั่วยุโรป เอเชียเนี่ยครูฝันก่อนอยู่แล้วเพราะครูไปลาวก่อนอันดับแรกเลยครูฝันอะไรครูไปก่อนเลย ครูเชื่อไหมคุณเชื่อไหมว่า ภาพที่ครูฝันครูไม่เคยลดน้อยลงมาแม้มันไม่มีแม้แอะเดียว มันไม่เคยมีวี่แววเข้ามาหาครูเลยนะ แต่ครูเห็นภาพไปแล้วอะค่ะว่าสินค้าครูไปกระจายอยู่ทั่วเกาหลีญี่ปุ่น ภาพครูมันชัดเจนมากว่าคนเกาหลีญี่ปุ่นนะคะเขานั่งดื่มชานพเก้าครูเห็นภาพว่าชานพเก้าอยู่ทุกโรงแรมครูเห็นชานพเก้าค่ะไว้ต้อนรับแขกทุกที่ครูเห็นชานพเก้าค่ะ ขายอยู่ทั่วทุกมุมของ เกาหลีและญี่ปุ่นนั่นเป็นภาพที่มันอยู่ข้างในจริงๆแล้วครูก็พูดเล่าคนนู้นคนนี้ทั้งๆที่มันยังไม่มีวี่แววเลยนะคะครูก็เล่าว่าครูเห็นภาพแบบนี้ แล้วครูก็ไม่กดดันครูก็ปล่อยภาพนี้ให้มันล่องลอยในหัวของครูไปนะคะแล้วครูนึกขึ้นได้ครูก็ยิ้มกับภาพนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูก็อยู่แบบเนี้ยค่ะครูทำงานทุกวันโคตรมีความสุขหรือใครเคยเห็นครูทุกข์กับงานบ้าง สามารถแย้งครูได้เลยนะครูยังไม่เคยทำงานแล้วมีความทุกข์เลยค่ะ เพราะการมีความทุกข์ในงานคือการปฏิเสธหนึ่งครั้ง ถามว่าเหนื่อยไหมมีค่ะโมเมนต์เหนื่อยมีครูไม่ได้บอกว่าครูเป็นแบบมนุษย์หุ่นยนต์ ครูมีเหนื่อย แต่ครูก็บอกกับตัวเองว่ามันคุ้มนะพรมันคุ้มเดี๋ยวพอแกไปนอนแล้วแกก็หายเหนื่อยครูจะบอกตัวเองแบบนี้ค่ะเพราะครูไม่เชื่อถ้ามีคนบอกครูว่ามีความสุขทุกวินาทีมีความสุขตลอดไปไม่เหนื่อยเลยครูไม่เชื่อครูเป็นคนมนุษย์ที่เชื่อคนยาก ถ้าครูทำแบบเขาไม่ได้ครูไม่เชื่อ เหนื่อย บอกเลยว่าเหนื่อยแต่ครูจะบอกกับตัวเองทุกครั้งว่า เหนื่อยแล้วคุ้มไหมถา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 มตัวเราเนี่ยเหนื่อยแล้วคุ้มไหม ถ้าเหนื่อยแล้วคุ้มทำต่อไป เป้าหมายใหญ่ไหมใหญ่ทำต่อไปเหนื่อยแล้วพักนะเหนื่อยแล้วพักนะอย่าฝืนนะอย่าฝืนนะเหนื่อยแล้วพักครูคุยกับตัวเองจบตลอดค่ะครูไม่คุยกับคนอื่น ครูไม่คุยกับคนอื่นว่าเออพี่เอวันนี้พรยังเหนื่อยเลยจ้าวันนี้พี่พรเหนื่อยมากเลยขอไม่คุยนะจ๋า ขอไม่คุยขอไม่ดูไลฟ์ใครนะพี่เอ ขอไม่นี่เนาะเหนื่อยมาก ครูโดนตัดแต้มค่ะครูโดนจักรวาลตัดแต้มค่ะจักรวาลพร้อมรอตัดแต้มครูตลอดเวลาค่ะครูไม่เสี่ยงค่ะครูมาไกลเกินไปแล้วครูไม่เสี่ยงค่ะครูจะไม่ไม่บอกใครว่าครูเหนื่อยครูจะคุยกับตัวเองให้จบค่ะว่า คุ้มไหมอ่ะ ทำไปแล้วคุ้มไหมอ่ะ ทำแล้วถึงเป้าหมายทำต่อไหม ครูจะคุยกับตัวเองจบคนเดียวเลยค่ะแล้วครูก็ทำต่อ ครูไม่เคยแสดงอาการเหนื่อยบอกใครครูไม่เคยแสดงอาการที่ครูแบบไม่ไหวบอกใครเพราะครูเชื่อว่าจักรวาลนะคะจับตาดูครูตลอดเวลาจักรวาลทำงานร่วมกับครูเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้หลายคนน่ะจำเอาไว้เลยนะคะทำไมครูถึงมาถ่ายทอดสิ่งที่ครูมีให้พวกคุณทุกคน บางทีเราอะค่ะจริงจังกับอะไรมากไปก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะคะหลายคนขายออนไลน์ขายมากี่ปีกันแล้วคะขายมากี่แบรนด์กันแล้วคะ ไม่ประสบความสำเร็จสักทีคุณอาจจะขาดอะไรไปบางอย่างคุณอาจไม่รู้อะไรบางอย่างก็เป็นได้ ถ้าวันนี้ครูรู้คุณรู้จุดว่าคุณต้องขายสบายๆไม่กดดันใครอยากไลฟ์ก็ออกมาไลฟ์ไลฟ์จากหัวใจคุณไลฟ์แบ่งปันแล้วใครที่ขายสินค้านพเก้าคุณจำไว้นะคะออกมาบอกผู้คนโดยการบอกเล่าค่ะอย่าไปกลัวค่ะ เราไม่รักษาก็จริงแต่เรามีผลลัพธ์มาเล่าให้ฟังอย่าไปกลัวสิ่งที่ไม่ควรกลัว